อ๋อต้นมาค่ะเชิญค่ะ เออมา
ต้น ขวาข้างขวา ครับ
เชิญผู้เกียรติบริเวณที่นั่งรับรองทางด้านในได้เลยนะคะ ซึ่งในขณะนี้ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อธิบดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะ
รวมทั้งคณะผู้บริหารต้องกราบขอบคุณมาโดยการอย่างยิ่งครับ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง คุณธนทรและคุณสรันทรสุภรัตน์ห้างหุ้นส่วนจำกัดทอธัญการช่าง สองพันสี่ จำกัดคุณภูลลาภบริษัทภูลลาภโลหะการ สองพันสาม จำกัดคุณบุรินทร์ สหัสธาราบุตรบริษัท นีโอ เอส เค จำกัด
ก่อนอื่นก็ต้องเรียนนะฮะทุกท่านเลยท่านผู้เกียรติที่มาร่วมนะครับในการแถลงข่าวในวันนี้ นะครับ ก่อนที่จะแถลงข่าวนะครับก็ต้องนำเรียนนิดหนึ่งนะครับสถานการณ์ชายแดนและเป็นเรื่องที่เราเสียใจที่พี่น้องทหารหารแล้วก็เป็นชาวประชานะครับทหารที่เสียชีวิตพลทหารวายุ นะฮะ มาที่วัดสว่างภพ นะครับแล้วเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดกับหัวหน้าผมมองว่า จะสร้างเด็กเยาวชนของเรานั้นขึ้นไปสู้กับเขาได้ นะครับผมจึงได้ในการแข่งขันต่อมามีการแข่งขันที่ประเทศเกาหลี แล้วผมก็ไปกับท่านบริชัยกับอาจารย์จูไปดูด้วยตัวเองว่ากีฬานี้มันเป็นยังไงเพราะว่าอบจเราทุกท่านอาจยังไม่รู้ว่าเทนนิสเป็นอย่างนี้แต่ซอฟท์เทนนิสเป็นยังไงตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็เลยพอมาดูด้วยตัวเองแล้ว นะฮะไทยเราสู้เขาได้แต่มาตรฐานของเรา
สมาคมกีฬาซอฟท์เทนนิสแห่งประเทศไทยท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและผู้ที่รักในกีฬาซอฟท์เทนนิสทุกท่าน
ครับ สิบเจ็ดผมต้องไปประชุมนะนายกอบจ ทั่วประเทศที่จังหวัด เชียงรายนะครับเพราะผมเป็นประธานสมาพันธ์ของ
สวยงามครับช็อตนี้
แป๊บหนึ่งนะครับมีสองชุดนะครับ หลายกล้องนะครับหลายกล้อง
คือผมต้องเรียนนะครับว่าอบจ.ปทุมนั้นเนี่ยเราไม่ได้ สนับสนุนแต่กีฬาประเภทใดประเภทหนึ่งแต่เราจะยกระดับนะครับกีฬาในปทุมธานีนั้นเนี่ยอบจ.ปทุมธานีจะสนับสนุนแล้วยกระดับขึ้นไปสู่ระดับชาติทุกประเภทนะครับเหมือนที่ผ่านมานะแต่ปีนี้เนี่ยกีฬาซอฟท์เทนนิสเนี่ยซึ่งปีนี้เนี่ยเราสนับสนุนมาสี่ปีปีที่ห้านะครับแล้วขณะเดียวกันผมเองก็เกิดความรู้สึกว่าทำไมเอเชียนเกมเนี่ยเขาก็ยังจัดซอฟท์เทนนิสแต่ซีเกมครั้งนี้ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพแต่ตัดกีฬาประเภทนี้ออกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันกีฬาซอฟท์เทนนิสเนี่ยนะมันพัฒนาไปไกลแล้วของประเทศไทยเรานะครับเพราะนั้นผมไปดูแม้แต่ที่ประเทศเกาหลีนะครับเราต้องพัฒนาขึ้นไปเราต้องแข่งกับคนที่เก่งกว่านะครับเพราะนั้นวันนี้อบจ.ถึงได้จัดขึ้นนะโดยเราใช้งบประมาณถึงประมาณสองล้านบาทนะครับแล้วก็จัดในช่วงเดียวกับ ซีเกมนะครับที่ซีเกมก็จัดในช่วงนี้เจ็ดถึงสิบเก้าเราก็จัดกันเลยให้รู้ไปเขาตัดออกเราก็จะจัดที่ปทุมแล้วก็มี ทั่วประเทศกี่ประเทศมาแข่งขันพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นแล้วว่าเรามีถึงแปดประเทศไทยเป็นประเทศที่เก้ามาแข่งขันอันนี้มันไม่ยกระดับได้ยังไง นะฮะคณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยไปตัดออกได้ยังไงนะอันนี้คือไม่เป็นไรแต่เราอบจ.ปทุมเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วผมคาดหวังว่าการจัดครั้งนี้นะฮะต่างชาติให้ความสนใจพี่น้องให้ความสนใจนะครับขอบคุณทางราชมงคลที่ ให้สถานที่ในการจัดการแข่งขันและผมก็คาดหวังว่าการแข่งขันทั้งเก้าประเทศที่มาแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะจะเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนแล้วคาดหวังว่าเราจะยกระดับกีฬาซอฟท์เทนนิสขึ้นไปสู่ระดับชาติให้ได้นะครับ